เพิงพักเล็กๆริมลำธารในป่าสารวิน เหนือหมู่บ้านอูนู ตำบลแม่คง อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี่คือที่พักชั่วคราวของชาวบ้านที่หนีภัยความไม่สงบในประเทศเมียนมา หญิงคนนี้และครอบครัว หนีภัยเข้ามาฝั่งไทยเมื่อสองสัปดาห์ก่อน พร้อมกับลูกสองคนและสามี
ตาปูเล่นนี่ลอดโลซอก็บ่อยู่แฮซอ
เสียงปืนมาแล้วก็เสียงเครื่องบินมาเครื่องบินมานี่บ่อย
ลอดิ
มาตลอดเลยก็เลย
ลออูตบุเลก็ချေ
ก็เลยกลัว
ချ မောကဘာကျွဲခါတာကို မီလဲ
ไม่กล้าอยู่แล้ว แล้วญี่ปุ่นเนี่ยให้ให้คาเราจะ
လက်ရှိဘူခါတဲ့ပကွေခါတဲ့တဲ့ခါတယ် နမလေလက်ဖဲဖဲလောတာဘူးလို့စား
อ๋อ จะ
လဲပတ် တူးဖဲနော်
แถว อ๋อก็คือข้างในหมู่บ้านข้างในก็คือมีระเบิดเข้ามาใส่แล้วแต่ว่าในหมู่บ้านตัวเองยังไม่มีแต่ว่ากลัวว่ามันจะ
အဟဲ ဒီစ ဘာယူဟဲနာကဟဲဖြာပါလေစဘဘူစော လာလဘလဖူရ နေလော
อืม อืม แล้วก็หมู่บ้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่เอ่อเวลาเครื่องบินมาเราจะมาผ่านที่นั่นตลอดเลยว่ากลัวว่ามันจะ ลงมาที่นั่นด้วย
เด็กๆยังคงวิ่งเล่นภายในพื้นที่อพยพชั่วคราว ขณะที่หลายครอบครัวกำลังหุงอาหาร อาหารมื้อหลักๆของเด็กและผู้หนีภัยความไม่สงบ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นำมาคลุกข้าวกินจากผู้นำมาบริจาค หน้าฝนกลางป่าสารวิน หากเป็นช่วงเวลานี้ ผู้อพยพจะต้องทำนา แต่เมื่อเกิดภัยความไม่สงบ ทุกคนต้องทิ้งนา บ้านและสัตว์เลี้ยง
ယနေပေါ်ဘာဂီတော့ဘာဂီမနော်ဘဲတို့ဟိုကြီးမောကြပို့တေပါဒီဆိုလေကဘောဂျွန်ဒါဟဲအားဟဲတေလာတာအဲ့ပဟဲဥပဖလေလေလောတဲ့ချုံမလေပခုပနာနေမတဲ့ပါလေဟဲကေိုသေးအိုသေးလာနေပကေအဲဒိုကေကလေပချာဟီတော့မှာ
อืม
အင်းခါလာတီတစေတပါပါတဲ့ပဟဲအိုကဒူကဖေ
อืม
နေနေကြတနနော်ရတာဟဲဝဲတမွေပါပလီတာတော့တာမတစေရ
ปัจจุบันชายแดนเหนือบ้านอูนู ติดชายแดนไทยเมียนมา มีผู้หนีภัยความไม่สงบเข้ามาฝั่งไทย จำนวน สามร้อยสิบหก คน ในจำนวนนี้มีเด็กเล็ก สี่สิบสาม คน และมีผู้ป่วยติดเตียง สอง คน โดยบ้านอูนูเป็นหนึ่งในสองหมู่บ้านที่มีผู้หนีภัยความไม่สงบในเมียนมา
ส่วนฝั่งโน้นนี่
เข้ามาฝั่งไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุด ขณะที่การเดินทางเข้าพื้นที่จากอำเภอแม่สะเลียงต้องเดินทางผ่านภูเขาและลำธารตลอดทั้งวัน นี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน